อ่ะ ครั้งที่แล้ว teacher บอกไหมว่า daddy แปลว่าอะไร
คุณพ่อ
daddy แปลว่าอะไรลูก ใครตอบได้ ใครตอบได้ยกมือ
อะไร คุณพ่อบ้าเดอ
อ่า
คุณพ่อ
โอ
คุ้ณพ่อ
เก่งมาก daddy แปลว่าคุณพ่อหรือว่าป๊าป๊าก็ได้ใช่ไหมเออ แล้วถ้า dad เฉยๆอะลูก
แม่ก็แปลว่าพ่อ
dad แปลว่าอะไร dad
พ่อ
พ่อ
ก็คุณพ่อเหมือนกันใช่ไหม Daddy, dad or father is the same word โอเค เป็นคำคำเดียวกันเรียกพ่อเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป mother mother
แม่
mother แปลว่า
คุณแม่
mommy
แม่
mommy แปลว่าอะไร
มามีก็
mom
แม่แม่แม่
แม่เหมือนกันเหรอ แล้ว อ๋อ โอเค ถ้างั้นแปลว่า mommy mom หรือว่า mother เป็นคำเดียวกันใช่ไหม
No mommy
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นคำที่ same word นะคะ เป็นคำคำที่เหมือน
Family.
same word
กันใช้เหมือนกัน ต่อไป
กัน
เมื่อกี้เราได้เรียนรู้อีกสองคำเพิ่มขึ้นมาก็คือคำว่า
ก็ที่
grandpa เออ grandpa
Grandfather.
grandpa ก่อน grandpa
Grandma. Grandma.
grandpa พออาพา grandpa
Grandpa.
อ๋อ grandpa แปลว่าอะไรเมื่อกี้ คุณอะไร
คุณตาคุณ
คุณตาปู่
ตาคุณปู่
คุณตา ก็ได้ หรือว่าคุณปู่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะ ทีนี้คุณตาเนี่ยก็มีเรียกได้หลายชื่อเหมือนกัน เออ คุณตาหรือคุณปู่เนี่ยเรียกได้หลายชื่อ
Grandfather
Grandfather.
เหมือนกัน เช่นคำว่า grandfather โอเค
Grandfather
good job grandfather ก็คือเรียกคุณตาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ถ้า grandpa เฉยๆได้ไหม ได้ไม่ได้
Grandpa
โอ้น้องมิกเก่งมาก ได้ถูกต้องค่ะ grandpa grandfa grandfather คือคำคำเดียวกันนะคะ ก็คือเรียกใช้เรียกคุณปู่หรือคุณตาได้
ก็
เหมือนกันนั่นเอง ต่อไป คุณตาแล้วต้องเป็นคุณอะไร
Grandma Grandma
มีคุณตาแล้วต้องมีคุณ
Grandmother. คุณยาย
คุณอะไรนะคะ
Grandmother. คุณยาย
อ่า
คุณยายค่ะ ยาย
มีคุณยาย เมื่อกี้คุณตา คุณตามีเรียกว่าอะไรได้บ้างนะ ไหนบอกคุณครูใหม่ซิมีสามคำเมื่อกี้ที่คุณครูสอนไป คุณตาเรียกว่าอะไรได้บ้างนะ
Father. Grandfather.
Grandfather grand อะไรอีก
Grandfather.
Grandpa grand อะไรอีก
Grandpa.
Good grandpa grandfa grandfather ใช่ไหมคะ คราวนี้ไหนน้องลองเดาว่าถ้าคุณยายมีเรียกว่าอะไรบ้าง
Grandmother.
อ๋อ good job grandmother มีอะไรอีก
Grandfather. Grandfather.
มีอะไรอีกคะ
Grandma.
Grandma โอเค good คุณยายก็มีสองคำนะ มี grandma กับ grandmother นั่นเอง
ไม่ใช่เหมือนกันความหมายเดียวกัน
โอเค คราวนี้
Grandfather, grandmother.
เราพร้อมจะเขียนคำศัพท์ต่อไหม พร้อมเขียนคำศัพท์ไหม
พร้อมแล้วครับ
ไหนขอดูขอดูมือคนพร้อมหน่อย one two three โอ้มาดูว่าวันนี้ใครเขียนเร็วเขียนสวย โอเคไหม Are you ready?
โอ้ย
Are you ready?
Oh yes. Oh yes.
Okay, let's do it.
Yes. วันนี้โอ้ยเยอะคนนะ Teacher
โฟกับโฟแอน
Teacher
คะ
ทำไม teacher ต้องจัดโต๊ะแบบนั้นอ่ะ
อะไรนะลูก
ทำไม teacher ต้องจัดโต๊ะแบบนั้น
เพราะว่าอ่ะเมื่อวานเรามาถึงตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ่าคราวนี้คำว่า sister น้องดูก่อนนะ น้องดูก่อนน้องอย่าเพิ่งเขียนน้องฟังคุณครูก่อนคำว่า sister เนี่ยค่ะ นอกจากแปลว่าพี่สาวแล้วยังแปลว่าอะไรได้ด้วยรู้ไหม
น้องสาว
น้องสาว
อ๋อ
เออพี่สาวน้องสาว
เก่งมากอ่ะเขียนเพิ่มลงไปลูก เขียนบรรทัดเดียวกันนะของ
Sister.
teacher มันตัวตัวใหญ่
น้อง
อ่ะ
คะว่าน้อง
ใช่ เราต้องเขียนว่าพี่สาวหรือน้องสาวนะ
พี่สาวหรือน้องสาว
สอง
อ่ะเขียนหน่อย เขียนหน่อยลูก
พี่สาวหรือน้องสาว
Father พ่อ Mother แม่ Sister พี่สาวน้องสาว
คราวที่แล้วแกเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ โมนา โมนา
นั่นน่ะ Sister พี่สาวน้องสาว
โมนา โมนาเขียนอันนี้ก่อนลูก
ลูกเขียนที่คำไหน เขียนที่คำไหนนั่นลูก
ไม่รู้หมดเลยคำพวกนี้แต่พอต้นเลยมาหมามัวหมด
ต่อไป ต่อไปคุณครูไม่บอกแล้วนะว่าเว้นสองบรรทัดให้หนูรู้เองได้ไหมว่าหนูเว้นสองบรรทัดโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเค
อ่า ต้องอย่าลืมนะเราต้องเว้นสองบรรทัดตลอดนะลูกนะ
มานะจ๊ะ ไม่ต้องเขียนแล้วใช่ไหมคะ
เอ็ม อี
M E มีคืออะไรเลย มีกับฉันใช่ไหม มีแปลว่าฉัน M E มี
เดี๋ยวค่อยไปลอกใหม่เนาะข้อสี่ก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทัน
มีฉัน เออฉัน
คุณนายเขียนข้อสี่ไปก่อนเลย เพราะว่าข้อหนึ่งสองสามคุณนายเขียนเสร็จแล้วไง
สอง
คำว่ามี
อยู่หน้าหลังค่ะคุณนายเขียน
เขียน
นี่คือแบบเป็นเลข มิสเตอร์เอาเขียนที่สื่อภาษาน้อง S I S T E R S I S T
ฉัน เอ้าแม่
I
ไปไป
E R
นี่นี่
E R เลย R เออพี่สาวน้องสาว
สอง เข้า
ตัวนี้ สาว
ตุ๊ก
ได้ได้เอาอยู่ที่สาวน้องสาวแค่เลย พี่สาวน้องสาว เดี๋ยวหนึ่งถึงเขียน
เขาบอกว่าฉัน ไม่ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ต่อไป ต่อไปเว้นกี่บรรทัดลูก
M I E E ฉันเดี๋ยวก่อนเขียนแล้ว
สองวันครับ
M I E
อ่า เว้นสองบรรทัดเหมือนเดิม เขียนข้อที่ห้าค่ะ
เออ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  M I E ก่อน M I E ฉัน I อ๋อ M E M E
ฉันแสดงฉัน
แก grandfather grandfather
ฉัน
คราวนี้ grandfather มันยาวใช่ไหมลูก
father ได้
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเว้นช่องเนี่ย เราเว้นช่องเดียวพอ เดี๋ยวมันไม่พอ
ไม่ต้องหาน้องเขียนเลยครับ มาเร็ว
ทำยาวแต่ว่ามัน
เว้นช่องเดียวพอเดี๋ยวมันไม่ไม่พอนะคะ
ผสมในไลน์ครับ
แม่รอบห้า
อะไรนะ แล้วก็
ทำยาวเดียวพอ
E
เอา grandfather เร็วคุณปู่
D
ฉันสระไอ นอหนู
A N
ไม่หันอากาศไม่หันอากาศ
คือบอกว่า เองช่องเดียวฝันถึง
นอหนู
เดี๋ยวเราเร็วไม่ใครช่วยน้องมาเร็ว
D Grandfather
อะไรล่ะ
G R A
แลน
G R A เขียนตัวใหญ่ G ตัวใหญ่
เรน
R A R A
ข้อห้า Grandfather
เขียนค่ะ แล้วก็
A
ข้อห้าเขียนดิ ห้า
N D มัน O เลยอ๋อ R
เอ็มดี
N D
มันเป็นพึ่งฮะ เอาเขียน
N D
เป็นขีดขีดตรงนี้นี่
หนึ่ง
N D ดีไม่ดี
แล้วมาเขียน คุณปู่คุณตา ได้
เขียน
N D
ไหมครับ
นี่แรกนะมันดีหลังจากไรไหน
Grandfather
เออเออ N D F F A
เสร็จไหมลูก
F A
เว้นช่องเดียวพออันเนี้ย
ไหนนี่แล้วเห็นนั้น A M T H E S
ดี
E R
สี่พ่อปู่ตา
แลตีตัวนี่ถึงนี่แลตีเข้าตัวก็จำไว้
เราก็คือ
Grandfather ปู คุณปู
แล้วก็ เห็นไหม
คุณปู
ก่อนเห็นไหมเราเห็นว่าเรา ไม่ต้อง ไม่เรียก
ไม่เอสระอู
ครูครับให้ไม่ทันข้อที่สามกับข้อที่สี่ครับ
นี่มันดีนะนี่
หืม ไม่พอใช่ไหม
Grandfather grandmother
เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
เขียนไม่เสร็จ
เขียน
Grandmother ก็คือปู่ คุณครูคะพี่
มัน
ครูฟินิก
มีใครยังไม่เสร็จข้อสามไหมคะ
พี่ไม่ทันครับ
มีตั้งแต่ป ห้า
คุณครูคะพี่ไม่ทัน
แรง
พี่อยู่ข้อไหนลูก
Teacher ค่ะ
ข้อสองแต่ว่าทำไม่ทันข้อที่สามกับข้อที่สี่
เว้นสองข้อที่เว้นช่องเดียว
และตอนนี้หนูเห็นข้อที่สามกับข้อที่สี่หรือยังคะ
ยังยังข้อที่สองแต่ว่ากำลังเขียนดาว
เว้นสอง
อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแป๊บเดียว
ครับ
ขึ้นเลย
ไหนน้องคนไหนคะที่ไม่ทันข้อที่สามกับข้อที่สี่
E N
น้องคนไหนไม่ทันเอ่ยข้อที่สามกับข้อที่สี่
พี่ครับ
ย่า ย่า
น้องเบสเหรอ
ใช
ย่า
่
อ่ะ
ไม่ทัน
แล้วคราวนี้หนูไหนสมุดหนูลูก
เนี่ยทำไม่ทัน
ตั้งนาน มัวแต่นั่งเล่นอยู่
อ่ะแล้วคราวนี้เมื่อกี้คุณครูเปิดให้ดูแล้วหนูเห็นหนูมองไม่เห็นเหรอคะ
อืมเพราะว่าพี่ยังไม่ทัน
ไม่ต้องเล่นค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร อ่ะไมกี้ไหนสมุดหนูลูก
นี่ครับ
เมื่อกี้ก็ได้ยุดทางหนังเล่นโทรศัพท์ไปพักนึงแล้ว มานี่ถึงเวลาเรียนเรียนนะมันเซ็ต
ไมกี้สมุด where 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 your notebook?
Hmm?
หันไป
Where is your notebook?
ไป
ลูกแม่ก็รู้นะ
Home.
โอเคโอเคโอเค
Because at because I'm at my mom's school.
Oh, okay, it's okay. Don't worry. Okay. อ่ะ
เพื่อเวลาใช้รถแต่ต้อง
เดี๋ยวไปต่อนะ นี่ข้อที่สามกับข้อที่สี่ลูกพี่เบส
ครับ
อ่า
ข้อที่สามพี่กำลังจะเขียน
อ่ะเดี๋ยวถ้าไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครู ข้อที่สามที่คุณครูส่งไปในไลน์แล้วนะลูกนะ หนูหนูบอกให้ผู้ปกครองหนูเปิดให้ดูนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณครูไปข้อที่ห้าก่อนเพราะว่า เพื่อนเพื่อนเสร็จหมดแล้วเนาะอ่ะคราวนี้ก่อนจะขึ้นข้อที่หกเราต้องเว้นกี่บรรทัดลูก
สองมัน
อ่าสองบรรทัดเขียนข้อที่หกค่ะ ข้อที่ห้าเป็น grandfather แล้วข้อที่หกต้องเป็น grand อะไร
แกนมา
อ๋อ
ต้องดูเอา สับเอ็ดโตที่
ผม
คนน่ะ
เราเขียน
ขึ้นมา
แม่ช่วยดูให้น้องหน่อยดิ แม่ช่วยดูให้หน่อยดิ ช่วยดูดิ ช่วยดูดิ
ก็นี่ grand นี่ไงน้องเขียน grand ตามนี้เลยลูก
แกนถึงแค่ไหน
ตัว D ครับ
ถึงตัวดีใช่ไหม
ครับ แล้วก็ mother เหมือนเมื่อวันเมื่อวันนี้ที่คุณสอนเนี่ยตัว A
ได้ไหมครับ ยังลบทำไมไม่มีเหรอ
M A T
ครับ
H E I นี่
ในไลน์เลย
เลี้ยวห้องยังอยู่สองคนยังลบยังหายเหรอ
B แล้วก็ M
H
M O
เท่ากับ คุณ คุณคุณ คุณ อันนี้คุณอะไร คุณย่า เออมันเขา ตรงนี้เหรอ ตรงนี้มันคือการคือ เสร็จแล้วค่ะ มีไฟตรง
หืม
แม่ยอย
มันคือคำว่าคุณย่า
เดี๋ยวพยายาม
Finish เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
โอ U
ครูครับมีข้อไหนอีกไหม
มีครับ
เย้ เย้พี่กิต
<laughs> อยากเขียนเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราเอาข้อสั้นๆบ้างเอาไหม
คุณน้องเขียนผิด คุณต้องเป็นนอนเนนไม่ใช่เหรอลูก
ดูดิ
น้องเขียนผิด
ทุกคนอันนี้ด้วย
อืม
เราเนี่ยแล้วมันก็ยาวไงเนาะนึกว่านี้
ไม่เป็นไรเอาเขียนแล้วค่ะ
เรื่องคุณตาด้วย
อืมเขียนเลยแล้วลูกตั้งใจคะตั้งใจหน่อยลูก
โนเรนอะไรนะ
Finish.
โนเรน
แย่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 
หายไปเย็ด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 
ครับเบาๆครับ
อ่ะ
อ้าว เออเออ
Finish?
No.
แล้ว
Okay, you finish already?
ไม่ได้
อ่าต่อไปข้อเจ็ดเว้นกี่บรรทัด
ข้อติดเหรอ
เออคราวนี้เอาข้อสั้นๆก่อน เมื่อกี้ teacher ลืมเขียนให้น้องหนึ่งคำมีพี่สาวเนาะ
เขียนไม่พอค่ะ
เขียนไม่พอขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ เอาค่ะอะไรเนี่ย
Brother.
B R โอ้มันโคตรยาก ไม่บอกเลยดิ B ใช่ไหม
สองเหมือนเดิมลูก
T H E R เท่ากับ
ลุกขึ้น
เท่ากับ
กับอะไร พี่ชายชาย มา
แต่เราเขียน
นั่นไงที่เรา
คือมันเขียนไม่ดูดิ
สอง
สวย
มันแบน
ไม่มี
ปกติพอเขียนมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มี
เส้นใส
Teacher คะ
คะ
เครื่องหมายข้างบนที่มัน อยู่ สองฝั่งจากของเครื่องหมายค่ะ
นี่เหรอ
ใช่หนูเขียนตาม teacher ได้ไหมอ่ะ
อืมอ่าอันนี้มันเป็นเครื่องหมายแทนให้เว้นช่องอะลูก ดาวหนึ่งดวงคุณครูบอกแล้วว่าหนึ่งดวงเท่ากับหนึ่งช่องใช่ไหมหนูไม่ต้องเขียนไง หนูก็เว้นหนึ่งช่องสองช่องแล้วก็เขียนเท่ากับลูก
Teacher ค่ะขอเว้นหนึ่งช่องได้ไหมคะ เพราะว่ามันไม่พอ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่พอ
ไม่เหมือนไม่ตก
พอแล้ว จุด
เออ teacher คะมีอีกไหมอ่ะ
ถูกไหมครับ
มีค่ะ
นี่ครับมีสามข้อใช่ไหมครับ
อุจู อ่ะพี่ชายน้องชายใครเสร็จแล้วบ้าง
เสร็จแล้วครับ
Have you finished?
โอ้ยโอ้ย
Okay, number eight. โอ้เว้นกี่บรรทัดลูก
สองบรรทัด
โอเค ต่อไปคำนี้ง่าย ง่ายมาก
สั้นไหมสั้นไม่สั้น
ผมเขียนต่อลงข้างล่างนี้ได้ไหม
สั้นไหมคำนี้
เอาไว้นั่นแหละ
ผมเขียนต่อข้างล่างนี้ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ต้องเอา
เออแปลว่าอะไรใครรู้บ้างคำนี้
แต่ว่าสั้น
อ้าวแปลว่าสั้นแล้ว
คุณลุง
เออ เก่งมาก
U N C L E
เขียนแปดข้างก่อน อืม
U N C ไหม
เป็นหน้าหนูอ่ะ ที่ไหน
เค
E R ให้ตรงกับนี้ครับ
ที่ คือ ชีวิตคือ
คุณลุง
คุณลุงคุณปู่
ทำที่
คุณลุงเฉย
แค่นี้ใช่ไหม
ๆนะ เขียนคุณลุง
มีอีกไหมอะครับ
น้องเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เขาเลือกเขียน
โอ้ my god
เราเขียน
เขียนเร็วมาก
โคตรเร็ว
ไอ้ค่ะ
มีอีกไหมอะครับ
คำสุดท้ายใครเขียนเสร็จก่อนชนะเอาไหม
เสร็จแล้วค่ะ
คำสุดท้ายเว้น
teacher คะ
เว้นกี่บรรทัด
ที่สองบรรทัด
เออ มีคุณลุงต้องมีคุณอะไร
เธอ
อ่า
มีคุณลุงต้องมีคุณอะไรลูก เออ
อย่าบอก
จัดไป
Teacher ครับเว้นหนึ่งช่องได้ไหมอ่ะไม่พอ
ได้ครับ ถ้ามันไม่พอน้องก็เว้นหนึ่งช่อง
U
อ่ะ
N G I E
เห็นไหม
อ่ะถ้าไม่พอก็เว้นหนึ่งช่อง
ยูเอ็ม
G I E
ใครพอก็เว้นสอง ใครไม่พอก็เว้นหนึ่งลูก
เป็นสอง
Teacher คะ
Teacher ครับ
ครับ
เขียนไม่พอครับข้อเก้า
อ๋อ เขียนไม่พอขึ้นหน้าใหม่ลูก
Teacher คะ
โอเคครับ
ครับ
ไหนต้องดูดิ
ทำไมเวลาหนูกดหน้า teacher มันเปลี่ยนเป็นหนูแล้วก็เปลี่ยนเป็นหนูเลย
คุณ นอนเอ็น
Teacher ไม่ได้ยินหนูเลยอ่ะ
คุณ
ทำไมทำไมเวลาหนูกดเป็นหน้า
โอ้
teacher แล้วทำไมมันขึ้นเป็น แล้ว แล้ว
รู้สึกก่อนแน่นอน
แล้วมันเป็นหน้า teacher แป๊บเดียวแล้วมันก็กลาย
มีข้อนึงดิ
หมดแล้ว เอาบอกพี่
เสร็จแล้วค่ะ
ทำไมหนูกดหน้า teacher แล้วมันขึ้นหน้าสีขาวนี้ใช่ไหม
Finish
ใช่แล้วมันก็ขึ้นแป๊บเดียวแล้วมันก็เป็นหน้าหนู
Finish teacher Finish
มันเป็นหน้าเพื่อนเหรอลูก
แล้วมันมัน มันก็เป็นหน้าหนูค่ะ
อ๋อ หนูหนูลองคลิกที่ชื่อ teacher อีกทีค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้ ใครเนี่ย เสร็จคนแรกเลย
ทำมาสอน
อือหือ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ทันแล้วโอ้โห ของท่าน
โอเค good job. If you finish already, I want to
อะไรเนี่ย
to review the word today. Okay?
ไม่ใช่ค่ะไม่เสร็จเลย
โอเคโอเคโอเค
Ah, this is your homework, okay?
โอเค
Teacher want you to spell the word,
ไม่ก็รู้ความหมาย
okay?
No.
สะกดใช่ไหม
เข้าใจไหม Spell the word.
ถึงตรงนี้นะ
No.
เออ อย่าลืมไปท่องมานะเก้าคำ
หนูหนูเนี่ยถึงตรงนี้
คิดว่า ยากไหม
นี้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 ก็นี้มันก็ได้
ยาก
ยากเหรอ
อย่างนี้
มีอีกแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยก็ได้อย่างนี้
ง่ายว่ะ
โอ้ ไปท่องมาด้วยนะ grandfather คุณปู่คุณตา
เขียนตรงนี้กันเนี่ย ได้
โอเคไหม
มันจะได้อย่างนี้แต่
เก่ง
โอเค
ไม่ใช่หนูยังทำไม่เสร็จ
ใครเสร็จแล้ว เก็บของได้นะลูกนะ
เออ
สวย สวยเขียนหน้า ลูกป้า เอิ่มเดี๋ยวเขียนลูก
อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เสร็จนะคะ teacher ส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วนะ
แล้วค่ะ
อ๋อ
หนูยังไม่ได้เขียนภาพเฉยๆเลย
โอเค สรุปว่าวันนี้การบ้านของพวกหนูคืออะไรคะ
คือ
คือ
Spell the word.
Spell the word. Good.
Spell the word.
Yeah จะมาสอน
อ้าว
Good job.
ยาก
Spell the word. Okay.
ป้า
Okay.
ว้า
Goodbye.
สวัสดีค่ะ
Goodbye.
Bye bye.
Bye bye.
พรุ่งนี้สัปดาห์หน้า
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
Bye.